พวกที่มันปีนเป็นผูก
อันนี้คือกำลังเดินรอบเขานะ คือเขานี่สูงมาก เขาที่เราขึ้นกระเช้ามาตะกี้อะ สูงมากๆ สูงกว่าภูเขาลูกๆอื่นเลยเห็นปะ
เห็น
เราก็เลยแบบ ถ่ายให้ดูว่าเราขึ้นมาแล้วนะ
哎，高总，好久没见。
哦，你好，你好，
你好。
怎么อยู่เนี่ย
มาอยู่นานแล้วสามปีแล้วพี่
ไม่อยู่กุ้ยหลินละ
桂林ไม่อยู่แล้ว
พี่ยุ
เกิดอะไร
เห็นปะ โคตรจะสูงอะมีรอบภูเขาเลยนะทางเดินเนี่ยรอบภูเขาเลย
ไม่ใช่ใช่ค่ะ
เดินมารอบภูเขาเลย นู่นแอน
จะไปเดินกระจกแล้ว
จ้าทักทายถ่ายวิดีโอ
นี่เนี่ยตรงนี้สวยถ่ายเลยถ่ายเลย
อ่ะพี่ยุ
อย่างนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
ถ่ายวิดีโอหนูถ่ายวิดีโอ ทักทายถ่ายวิดีโอ
คนถ่าย
เจ๊ถือ
อ่าถ่ายให้หน่อย
บ๊ายบายวาง <laughs> วางเลยเจ๊